เคยได้ยินถึงเรื่องราวของเว็บไซต์ dark ๆต่างๆ ที่คนธรรมดาอย่างเราๆส่วนใหญ่จะไม่สามารถเข้าไปดูกันได้ไหมครับ และถึงแม้จะเข้าไปได้เนี่ยแอดก็ไม่แนะนำให้เข้าไปดูด้วยนะ นั่นก็คือกลุ่มเว็บไซต์ที่เรียกว่า Dark Web นะครับ สถานที่ที่เมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยจะมีความรู้สึกหดหู่หรือพอดูปุ๊บก็อาจจะจิตตกได้ ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไรกันเนี่ยก็ไม่ต้องไปเสี่ยงเข้ากันนะครับ เดี๋ยวแอดจะเอามาเล่าให้ฟังกันเองที่จะมีอะไรกันบ้างเนี่ยเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ รายการที่จะรวบรวมเรื่องราว dark ๆแล้วก็จังไรจากทั่วโลกมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันเลยทีเดียว ที่ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยเด้อแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับมันจะได้แจ้งอัปเดตทุกครั้ง ซึ่งเอาล่ะสำหรับผู้คนที่เป็นผ้าขาวๆใสๆยังไม่เคยมีอะไรแปดเปื้อนแล้วก็ไม่รู้เลยว่า Dark web มันคืออะไรนะครับเดี๋ยวแอดจะมาทำให้เพื่อนๆแปดเปื้อนเองไม่ใช่ละเดี๋ยวแอดจะมาอธิบายเองนะครับว่า Dark web เนี่ยมันคืออะไร Dark web นะครับมันก็เป็นหนึ่งในมุมมืดของโลกอินเทอร์เน็ตที่ข้างในนั้นเนี่ยมันก็มีของสมชื่อแหละคือ dark หมดเลย ซึ่งไอการเข้าไปหามันเนี่ยนะครับเราจะไม่สามารถเข้าไปได้โดยเบราว์เซอร์ธรรมดาอย่างเช่นพวก Google Chrome Safari Firefox หรือว่า Internet Explorer อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องใช้เบราว์เซอร์พิเศษที่มันมีชื่อว่า Tor ซึ่งหน้าตาเผินๆของมันเมื่อเราเปิดมาใช้เนี่ยมันก็จะดูเหมือนกับเว็บเบราว์เซอร์ทั่วไปเนี่ยแหละครับ เพียงแต่ว่าชื่อของเว็บไซต์ที่เราพิมพ์ไปทุกชื่อนะครับ มันจะไม่ใช่อะไรเข้าใจง่ายๆแบบ www.apple.com .google.com อะไรแบบนี้นะครับ แต่จะเป็นลักษณะของตัวเลขหมดเลยสลับกันไปมา หลังจากนั้นเนี่ยก็จะลงท้ายด้วย .onion ทุกอันครับ เพราะเนื้อหาส่วนใหญ่ของเว็บพวกนี้นะครับ มันจะถูกซ่อนกันเป็นชั้นๆ เป็น layer เหมือนกับชั้นของหัวหอมนะเข้าใจไหมด้วยความที่ว่ามันเต็มไปด้วยเรื่องราวผิดกฎหมายต่างๆนะครับ ตั้งแต่การค้าของเถื่อนการว่าจ้างงานแปลกๆ หรือว่าอะไรสารพันก็ตามที่เราอาจจะไม่คิดว่ามันจะมีบนโลกนี้ก็ได้นะครับ แต่มันมีในนี้ฮะ ซึ่งด้วยความที่มัน dark แล้วก็ลึกลับอย่างนี้เองนะครับ ความเสี่ยงของเว็บไซต์พวกนี้นะก็คือ บางทีมันอาจจะมีคนมาล้วงลับตับข้อมูลมาแฮกอะไรของเราไปก็ได้ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับก็ไม่ต้องเข้าไปดูในนั้นหรอกแค่ฟังแอดเอามาเล่าอย่างเดียวก็พอฮะที่เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับแอดก็จะไม่บอกว่าไอ้เว็บไซต์ดังกล่าวนี่มันคือเว็บอะไรนะเพียงแค่จะบอกว่าข้างในนั้นมันเป็นอะไรบ้างเพื่อให้ได้อรรถรสกันก็พอนะฮะเอาเป็นว่าเราก็มาเริ่มกันเลยกับเรื่องเบาๆดีกว่ากับเว็บไซต์ในกลุ่มที่เขาเรียกว่า Honeypot นะครับหรือว่าไหน้ำผึ้งซึ่งมันจะเป็นคำเรียกของกลุ่มเว็บไซต์กลุ่มหนึ่ง ที่เขาได้สร้างขึ้นมาเพื่อหลอกให้เราเนี่ยเข้าไปหามันแล้วก็ใส่ข้อมูลเราเข้าไปโดยไม่รู้ตัวครับ หลังจากนั้นเนี่ยพวกเว็บเหล่านี้ก็จะขโมยเอาข้อมูลไปเลยเหมือนกับแมลงวันที่แบบหลงบินไปเกาะไหน้ำผึ้งแล้วก็โดนน้ำผึ้งหนืดๆเนี่ยดูติดแล้วก็ตายแงกคาอย่างนั้นนะครับ โดยการทำงานของพวกเว็บไซต์เหล่านี้เนี่ยก็คือ พวกเขานะครับจะเอาบริการหรือว่าของเนี่ยมาหลอกล่อขายเราที่อาจจะมีของจริง หรือว่าไม่มีของจริงก็ได้นะครับ ซึ่งพอเราจะซื้อของหรือว่าใช้บริการเหล่านั้นเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องใส่ข้อมูลเราเข้าไปก่อนใช่ไหมทั้งชื่อวันเดือนปีเกิดหรือว่าเลข credit card อะไรนะครับและถ้าซวยหน่อยเนี่ยบางครั้งหลังจากที่เราได้ใส่ข้อมูลไปนะครับข้อมูลของเราก็จะถูกขโมยไปเลยที่เขาจะเอาไปทำอะไรพิเรนต่อนานานะครับอย่างเช่นไปแฮ็กข้อมูลธนาคารของเราหรือว่าเอาข้อมูลเหล่านี้ไปขายต่อในตลาดมืดนะครับอย่างเช่นที่อเมริกานะครับมันจะฮิตมากเลยในการขโมยเลข Social Security Number คือมันจะเป็นเลขเหมือนกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราที่คนที่เข้าไปอยู่ในอเมริกาแบบถูกกฎหมายทุกคนเขาจะมีนะครับทว่าปัญหาก็คือไอ้พวกที่อพยพต่างๆเขาไม่มีเลขเหล่านี้ไงดังนั้นนะครับเขาก็จึงโหยหาอยากจะหาเลขเหล่านี้ได้มาก็ไปหาซื้อกันมาในตลาดมืดครับที่พอซื้อขายกันเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะไปสวมรอยเป็นเจ้าของตัวเลขนั้นแทนครับอันนี้ใครที่อยู่อเมริกานี่น่าจะเคยได้ยินเรื่อง dark ๆแบบนี้ดีซึ่ง ไอการตามจับเรื่องพวกนี้นะครับมันก็เป็นไปได้ยากด้วยนะเพราะว่าหนึ่งนะครับแพลตฟอร์มที่เราได้เข้าไปเล่น dark web อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีการตรวจสอบป้องกันอะไรดีอยู่แล้วหรือจริงๆแล้วนะครับก็อาจจะเป็นตำรวจเองก็ได้ที่ได้สร้างเว็บหลอกลวงเอาข้อมูลเหล่านี้ไปเพราะบางทีนะครับตำรวจก็จะสร้างไว้แบบจับคนร้ายไงเหมือนกับว่าสร้างเว็บขายยามาเพื่อจะไปหลอกให้คนมาซื้อยาแล้วก็ไปจับคนที่มาซื้อยานั่นแหละครับโหดร้ายมากไม่รู้ว่าตำรวจจะทำอย่างนี้ไปเพื่อเก็บแต้มเลื่อนระดับหรือเปล่าซึ่งนอกจากการขายยาแบบนี้นะครับทาง Dark Web เนี่ยมันก็ยังมีโซนที่เขาเรียกว่าการจ้างแฮกเกอร์ด้วยครับ ซึ่งมันจะมีการเปิดอยู่หลากหลายเว็บไซต์แล้วก็หลากหลายบริการเลยนะครับตั้งแต่อะไรง่ายๆอย่างเช่นการจ้างให้แฮ็กมือถือของตัวเองนั่นก็เพราะว่าเขาจำ password ตัวเองหรือว่าอะไรไม่ได้นะครับหรือว่าจ้างให้ไปแฮ็กคอมคนอื่นไปแฮ็กโซเชียลมีเดียแฮ็กอีเมลแฮ็กคอมโรงเรียนนะครับที่บางเว็บไซต์นะฮะมันมีการันตีด้วยว่าเราจะสามารถแฮ็กเข้าไปในเว็บไซต์ของโรงเรียนคุณเพื่อแก้คะแนนสอบให้คุณได้ ซึ่งราคาของการบริการนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่โรงเรียนอะไรมีคะแนนเท่าไหร่และโรงเรียนของคุณนั้นมันแฮ็กยากขนาดไหนซึ่งอันนี้แอดไม่ได้เอามาพูดเองเปล่าๆนะแต่ว่ามันมีเขียนอยู่บนเว็บไซต์อย่างนี้จริงๆนะครับซึ่งแบบมันก็ดูปลอมมากนะน้องๆหนูๆอย่าได้เข้าไปลองเด็ดขาดนะครับเพราะไม่แน่อย่างที่บอกฮะไอ้พวกเว็บไซต์พวกนี้เนี่ยมันอาจจะเซตขึ้นมาเพื่อดักล่อเอาข้อมูลของเราไปก็ได้ และนอกจากนั้นนะครับประเภทต่อมาของ Dark Web เนี่ยแอดก็ว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่ก้ำกึ่งระหว่างเว็บประเภทแก้แค้นกับเว็บประเภทแฮกเกอร์นะครับที่พวกเขาเนี่ยจะเขียนโฆษณาว่า พวกเราสามารถเข้าไปป่วนคู่อริของคุณได้ตั้งแต่การเข้าไปจู่โจมข้อมูลของคนคนนั้นแบบธรรมดาหรือว่าจะทำให้ชีวิตของคนคนนั้นป่นปี้ไปเลยก็แล้วแต่ราคาที่คุณจะจ่าย ซึ่งไอสิ่งที่คนเหล่านี้มันจะทำนะครับก็คือทำการแฮ็กเข้าไปในคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือของคู่อริคนนั้นนั่นแหละหลังจากนั้นนะครับก็เอาสิ่งอะไรแปลกประหลาดยัดใส่เข้าไปอย่างเช่นใส่สิ่งของสกปรกลงไปให้ระหว่างที่พวกเขากำลังเล่นมือถืออยู่ต่อหน้าพ่อแม่หรือครูบาอาจารย์เนี่ยมันก็จะมีเสียง ร้องออกมาจากมือถือนะครับ นั่นแหละฮะห่างไกลมากประโยคนี้ไม่ได้พูดกันนานคิดถึงกันไหมหรืออาจจะเป็นการแฮ็กเข้าไปใส่อะไรร้ายแรงอย่างเช่นเรื่องที่เกี่ยวกับ 18 บวกพรากผู้เยาว์จนทำให้คนคนนั้นเนี่ยติดคุกไปได้เลยก็มีนะครับซึ่งว่ากันว่าราคาทั้งหมดของการจ่ายบน Dark web เหล่านี้นะครับเขาเนี่ยจะไม่ใช้เงินจริงในการโอนครับแต่จะใช้เป็นเงินดิจิตอลที่มีสกุลเงินว่าบิตคอยน์นะครับที่ก็ทำการโฆษณาหนักหนาว่ามันจะหาตัวจับได้ยากเนื่องจากว่ามันมีระบบบล็อกเชนอะไรแอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยแอดก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจริงหรือเปล่าเอาเป็นว่าเรากลับมาสู่เรื่องของ Dark Web ของเราดีกว่าที่มันจะมีเว็บไซต์แก้แค้นอยู่มากมายนะครับทว่ามันมีหนึ่งในเว็บไซต์แก้แค้นอันหนึ่งที่แอดไปเจอแล้วรู้สึกแบบ เอ็งคิดได้ยังไงเนี่ยถ้าสมองเอ็งจะฉลาดในการทำตังแบบนี้ก็เอาหัวไปทำอะไรที่มันสร้างสรรค์กว่าจะดีหน่อยไหม นั่นก็คือเว็บไซต์ประเภทการแก้แค้นแฟนเก่าครับที่คนที่อยากจะแก้แค้นแฟนเก่าถ้าหากสมัครลงไปเนี่ยพวกเขานะครับก็จะสามารถนำรูปภาพน่าเกลียดน่าเกลียดของแฟนเก่าหรือว่ารูปภาพตอนที่กำลังสะบะหึ่มกันอยู่เอาไปโพสต์ลงได้ครับนอกจากนั้นก็ยังมีที่ที่ให้ใส่ข้อมูลของแฟนเก่าข่าวลือข่าวลับอะไรก็ตามใส่ไปให้หมดเลยนะฮะ เพื่อที่จะเป็นฐานข้อมูลรอให้ใครก็ไม่รู้หน้าไหนที่มาใช้บริการเว็บไซต์นี้นะครับมาเปิดดูได้ครับแต่ถ้าว่ามันก็จะไม่ใช่การเปิดดูได้แบบง่ายๆนะคือพอเข้าไปในตัวเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะเป็นเว็บไซต์อารมณ์ประมาณแบบ แอลลี่โฟนเลยอะนึกภาพแบบนั้นก็แล้วกันนะครับที่มันจะมีรูปภาพหญิงสาวมากมายนานาให้ได้เลือกสรรเลยซึ่งเมื่อเราได้คลิกเข้าไปนะครับมันก็จะโชว์ข้อมูลของหญิงหรือว่าชายผู้นั้นครับที่ได้ถูกเอามาลงในเว็บไม่ว่าจะเป็นทั้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเป็นคนชาติอะไรจบการศึกษาที่ไหนเบอร์โทรอะไรใช้โซเชียลมีเดียอะไร Twitter Facebook IG มันคืออะไรก็มีบอกเอาไว้หมดเลยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีข้อความคอมเมนต์เสียหายๆมากมายที่แฟนเก่าเนี่ยจะเมนเอาไว้ใส่ด้วยซึ่งถ้าหากใครดูรูปภาพผู้หญิงหรือว่าผู้ชายคนไหนแล้วสนใจนะครับก็จะสามารถคลิกเข้าไปได้ฮะหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะโผล่เป็นรูปสะบะหึ่มต่างๆที่แฟนเก่าเขาเอามาลงเพื่อประจานนะครับแต่ทว่ารูปภาพทั้งหมดนี้เนี่ยจะได้รับการเซ็นเซอร์แบบเป็นภาพโมเสกแปะเอาไว้ครับ ซึ่งวิธีเดียวในการที่จะปลดล็อกแล้วก็เห็นภาพเหล่านี้ได้เนี่ยก็คือคนคนนั้นนะครับจะต้องสมัครเป็นสมาชิกของเว็บไซต์นี้ครับซึ่งก็จะมีตั้งแต่สมาชิกระดับ basic ธรรมดาที่สนนราคาอยู่ประมาณ 5,000 บาทไทยนะครับจนถึงสมาชิกที่แบบเป็น VIP สามารถเห็นได้ทุกหยดทุกเม็ดเลยสนนราคาอยู่ที่ประมาณ 17,000 บาทครับซึ่งการสมัครเข้าเป็นสมาชิกของทั้งสองแบบนี้นะครับมันก็จะได้เห็นรูปภาพตุ้งกุ๋ยที่ได้ใส่อยู่ในนั้นแบบสดๆไม่ได้เบลอกันนี่แหละครับแต่จะแตกต่างกันตรงที่ว่าในแบบของ VIP นะครับ มันจะได้มีการแถมรูปภาพกล้องต่างๆจากสาวผู้นั้นให้ดูด้วยไม่ว่าจะเป็นกล้องมือถือหรือว่ากล้องเว็บแคมที่พวกเธอนะครับอาจจะพลาดเปิดเอาไว้ครับเพราะว่าพวกเว็บไซต์เหล่านี้เนี่ยก็ว่ากันว่ามันจะมีโปรแกรมในการแฮ็กกล้องของคนคนนั้นเพื่อจะได้เข้าไปดูรูปภาพในบ้านเขาหรือว่าอะไรก็ตามนะครับที่อันนี้แอดก็ไม่แน่ใจว่ามันจริงหรือว่าโมนะเพราะว่าไม่เสียตังค์หรอกเข้าไปสมัครนี่จะบ้าแล้ว 5,000 บาทแพงจะตายเอาไปซื้อหนมเปี๊ยะกับบ๊ะจ่างมากินยังจะดีเสียกว่าเสียดายเงินแต่ก็เอาเป็นว่าถ้าเราเข้าไปได้นะครับข้างในเว็บไซต์นั้นเนี่ยมันก็จะมีแถบข้างบนฮะเป็นแถบที่เขียนว่ากล้องต่างๆซึ่งเขาจะแยกเอาไว้เลยนะครับว่าอยากจะดูกล้องในห้องนอนกล้องห้องนั่งเล่นกล้องห้องน้ำแล้วก็อื่นๆซึ่งแบบ บ้านทุกบ้านมันจะมีกล้องติดกันเยอะขนาดนี้เลยเหรออันนี้แอดก็ไม่ชัวร์นะครับแต่ที่แน่ๆก็คือเราทุกคนนะครับคงจะไม่อยากให้มีใครมาแฮ็กกล้องเราแล้วก็แอบดูเราหรอกเพราะว่าเรื่องส่วนตัวของเรามันก็เป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมครับจะไปให้คนอื่นเขารู้ทำไม หรือว่ามีเอาจริงๆมันก็มีนะเพราะว่าใน Dark Web นะครับมันก็จะมีเว็บไซต์พวก Semen Alert นะครับโอ้ยแค่พูดชื่อนี่ก็จังไรละ คือซีเมนต์ที่แอดจะกล่าวถึงนี่นะครับมันไม่ใช่ซีเมนต์ที่เอาไว้สร้างบ้านนะแต่จะเป็นซีเมนต์ที่สะกดด้วยตัว SE นำหน้านะฮะ ที่สำหรับใครที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับมันก็จะแปลว่า น้ำแหนมของท่านชายนะครับถ้าอู้กันแบบนี้ไพ่พอเข้าใจก็บ่อู้จะทำยังไงแล้วนะฮะเอาเป็นว่าเว็บไซต์เหล่านี้นะครับมันก็เป็นหนึ่งในเว็บไซต์ที่คนเนี่ยเขาได้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะแปะเวลาบอกไว้ครับแล้วก็จะอธิบายเอาไว้ว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยที่เขาได้ปั๊มน้ำแหนมเขาออกมาเนี่ยมันเป็นเวลาเบื่อใดแล้วก็เขารู้สึกยังไงครับอย่างเช่นเมื่อวันนี้ตอน5ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยตอนนั้นเขารู้สึกสู้ซ่ามากเลยอะไรแบบนี้ซึ่งคนที่เขามาทำเว็บไซต์แบบนี้เขาคงจะรู้สึกเหงาแล้วมั้งครับหรือไม่ก็แบบคนดูที่เขาคงจะโรคจิตว่าแต่ว่าเราข้ามไปอันต่อไปกันเลยดีกว่า กับเว็บไซต์ร้านขายเครื่องหนังคนครับ ที่ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้มาอยู่ในความ dark อีกระดับหนึ่งของ dark web แล้วนะครับซึ่งเนื้อหาของเว็บไซต์นี้เนี่ยมันก็จะตามชื่อเลยครับคือมันจะเป็นเว็บไซต์ที่มีหน้าตาเหมือนกับร้านขายเครื่องหนังออนไลน์ทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหนังสมุดหน้าปกหนังอะไรแบบเนี้ยให้คนนะครับได้ไปสั่งซื้อใช้งานกันเพียงแค่ว่าไอ้เครื่องหนังต่างๆที่มันได้อยู่ในเว็บไซต์นี้นะครับมันไม่ใช่หนังสัตว์ไงแต่ว่ามันทำมาจากหนังคนครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยแอดก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะก็เลยได้ลองไปหาข้อมูลจากข้างในตัวเว็บมาครับว่าเขาพอจะมีเบาะแสอะไรสืบได้เพราะมันเป็นเรื่องจริงแล้วก็ได้ไปเจอกับคำบรรยายที่เจ้าของร้านขายเครื่องหนังร้านนี้นะครับเขาได้บรรยายเอาไว้ในเว็บไซต์ของเขาว่า บริษัทของเราเนี่ยได้ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูงเพราะว่าเรานั้นแคร์ต่อการผลิตสินค้าทุกชนิดเราจะทำงานของเราตามจำนวนออเดอร์เท่านั้นเนื่องด้วยว่าวัตถุดิบที่เราได้มีในสต็อกหรือว่าโกดังเก็บสินค้านั้นมีจำนวนจำกัดในวงเล็บก็คือเนื้อมนุษย์นั่นแหละครับวงเล็บปิด สำหรับลูกค้าท่านใดที่ตั้งใจจะสั่งซื้อตอนนี้ เราก็ขอให้คุณรอสักปีหน้าหน่อย เพราะว่าในตอนนี้เองเราได้รับออเดอร์มาเต็มหมดแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่สนใจในตัวผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วก็เป็นคน Open Mind หรือมันจะแปลว่าการเปิดใจยอมรับ ซึ่งไอ้ Open Mind ในที่นี้แอดว่าเขาน่าจะหมายถึงเปิดใจยอมรับการที่จะเอาหนังคนมาทำเป็นเครื่องหนังได้ละมั้งอุ้ยสนลุก อุ้ยขนลุกก็นั่นแหละครับ แล้วก็ข้อความทั้งหมดนี้นะครับ มันก็ลงท้ายด้วย เรายินดีรับเงินจากทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างหรือว่าการบริจาค เพื่อที่จะทำให้บริษัทของเราสามารถดำเนินงานต่อไปด้วย โดยการชำระแบบบิตคอยน์ซึ่งถ้าหากท่านใดตั้งใจจะบริจาคแบบเป็นบุคคลนิรนาม ท่านก็ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยตัวตนก็ได้ ขอบคุณอีกครั้งที่สนใจในผลงานพวกเรานี่แหละครับ ข้อความมันก็เขียนแบบนี้ ซึ่งแบบหลังจากที่แอดได้อ่านมานะครับ ก็รู้สึกได้เลยว่า 1 เรื่องนี้มันเรื่องจริงเลยซึ่งถ้ามันเรื่องจริงนี่มันก็สยองมากนะ เพราะไอ้คำประกาศเมื่อกี้ที่บริษัทเขาเขียนมาเนี่ยเขาทำเหมือนกับว่าเนื้อคนนะครับ มันเป็นเนื้อหมูเนื้อหมา เป็นข้อความที่เขียนได้อย่างใจเย็นมากนะ แล้วก็2คือในโลกนี้มันมีคนแบบนี้ด้วยเหรอที่จะจิตขนาดชอบใช้ของที่ทำมาจากเนื้อคน และ 3 ถ้าเรื่องนี้มันเป็นจริงไอ้เนื้อคนที่เขาว่าเขาเก็บอยู่ในสต็อกสินค้านี้เนี่ยเขาไปหามาจากไหนครับ คือการขโมยศพมาหรือว่าจะเป็นการฆาตกรรมหรือเปล่า ก็หวังแต่ว่าไอ้เว็บไซต์พวกนี้นะครับมันจะเป็นเพียงแค่หนึ่งในเว็บที่เปิดมาแบบหลอกๆให้คนตกใจกันเท่านั้น มาต่อกันกับเรื่องต่อมาเลยคาเฟ่เนื้อคนครับสรุปแล้วคือเรายังจะไม่จากไปจากเรื่องพวกเนื้อหนังมังสาของคนใช่ไหมเนี่ยซึ่งเว็บไซต์นี้เอาจริงๆมันได้ปิดตัวลงไปแล้วนะครับแต่ทว่าตามโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็ยังมีรูปภาพอะไรให้สรรหามาเป็นหลักฐานได้อยู่ครับ เอาเป็นว่าเนื้อหาในตัวเว็บไซต์นี้นะครับมันก็จะเป็นหนึ่งในแหล่งรวมของคนที่ชอบเรื่องแปลกๆครับนั่นก็คือบุคคลที่ชอบลิ้มลองกินเนื้อคนนั่นเองที่ก็จะมีระดับตั้งแต่การแฟนตาซีแค่คิดเฉยๆเป็นนิยายนะครับในเว็บนี้เนี่ยเขาก็จะมีแบบเป็นเหมือนกับกระดานพันทิปให้คนโพสต์เอาไว้ด้วยหรือว่าจะมีบางส่วนของเว็บไซต์ที่มันได้เริ่มป่วยหนักขึ้นมาอีกนั่นก็คือการจัดสรรหาคู่แชทต่างๆที่มีความชอบอย่างเดียวกันมาสนทนากันนะครับก็คือการกินเนื้อนั่นแหละที่อันนี้แอดไม่ได้หมายถึงเนื้อเขียวนะแต่หมายถึงเนื้อคนจริงๆเลยนะครับโดยบทสนทนาคร่าวๆของคนเหล่านั้นที่แอดได้ไปอ่านมานะครับมันก็จะเป็นอารมณ์แบบแฟนตาซีนะฮะประมาณ แขนของน้องทำไมมันช่างใหญ่แล้วก็รสชาติเหมือนกับคากิอย่างนี้ละจ๊ะถ้าพี่เอากระเทียมกับน้ำราดซอสขาหมูหวานๆมาแกล้มด้วยเนี่ยมันคงจะอร่อยไปมากกว่านี้แบบเอาจริงๆเขาเขียนโหดกว่านี้นะครับแต่แอดได้พยายามหรี่โทนลงให้มัน soft ๆลงหรือนอกจากนั้นมันก็จะมีโซนที่ dark ที่สุดของเว็บไซต์เหล่านี้เลยครับก็คือโซนที่พวกเขาเนี่ยจะโพสต์รูปภาพของ การกินเนื้อคนลงไปในนั้นนะฮะ หรือจะมีเป็นพวกวิดีโอบทคำสนทนาเลยก็มีอย่างเช่นคุณพ่อคะคุณพ่อคะหนูพร้อมที่จะให้คุณพ่อจุดจุดจุดแล้วนะคะหวังว่าเนื้อของหนูเนี่ยจะหอมหวานเหมือนกับเนื้อของแม่ ซึ่งบทสนทนานี้ถ้าแอดเข้าใจไม่ผิดก็หมายถึงพ่อเขาได้กินแม่เขาไปก่อนหน้านั้น และตอนนี้ก็กำลังจะกินลูกสาวด้วยนะครับ โอ้ยทำไมเว็บไซต์มัน dark แบบนี้ แต่เรื่องราวเหล่านี้มันก็ยังไม่จบนะครับ มาต่อกันเลยกับเว็บไซต์ต่อมาครับ การกินหมาหรือว่าสัตว์หน้าขน ซึ่งเนื้อหาข้างในเว็บไซต์นี้นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับเว็บไซต์คาเฟ่เนื้อคนนี่แหละครับ ก็คือเป็นแหล่งรวมของคนที่มีรสนิยมเดียวกัน ที่แอดจะขอไม่อธิบายเยอะก็แล้วกันนะครับ เป็นคนรักหมาดังนั้นข้ามข้ามข้ามไปอันต่อไป กับเว็บไซต์ที่เป็นตำนานที่สุดครับ นั่นก็คือเว็บไซต์จำพวก Red Room หรือว่าห้องสีแดง ซึ่งอันนี้นะครับมันจะเป็นอะไรที่เสื่อมมาก แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพียงแค่ตำนานเรื่องเล่าหรือเปล่านะครับ เพราะว่าพวกเว็บไซต์พวกนี้นะครับ มันจะมีคำอธิบายว่าพวกเขาน่ะจะไปจับคนต่างๆ นานามามากมายเลย เสร็จแล้วนะครับก็จะเอามาทรมานหน้ากล้องครับ เพื่อที่ให้คนต่างๆ ที่ได้จ่ายตังเข้ามาได้ดูกัน นอกจากนั้นถ้าหากใครอยากเห็นอะไรเป็น Exclusive อาหารตามสั่งเพิ่มเติมนะครับ ก็จะสามารถเปตังมาได้เพื่อที่ให้คนที่เขาทำการทรมานนะครับ ทรมานเหยื่อตามที่เราสั่งครับ ซึ่งแบบไอ้คนที่เข้าไปใช้เว็บไซต์พวกนี้พวกเองยังเหลือความเป็นมนุษย์มนากันอยู่ไหม เอาจริง ๆ นี่ใน Dark web มันยังมีอะไรอีกหลายอย่างอยู่เยอะมากนะครับ แต่ว่าแอดได้ตัดไปก็ขอไม่พูดแล้วกัน แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้ทำต่อนะครับ ก็สามารถแชร์คลิปนี้ไปคนดูกันได้เยอะๆนะครับ ที่ถ้ามันเยอะแล้วมีคนสนใจจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในภาค 2 อีกแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยเด้อบ๊ายบาย